โอเคกลับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม PC Building Simulator นะครับผมห่างหายไปโคตรนาน <laughs> ตอนนี้ก็part 2นะครับผม คือชิบหายการช่างนะคือเกมนี้นะครับ โอเค เราไป continue เลยดีกว่า ไป โอเคมาแล้ว คือที่ผมหายไปนานนี่ไม่ใช่ว่าอะไรนะ ก็คือผมเตรียมตัวสอบนะครับผมเตรียมตัวสอบแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับผม โอเค โอ้ยน้องยังอยู่ดีเลย นี่น้อง โอเคอีเมลเมื่อกี้เล่นจาก save เมื่อกี้นี่หว่าโอเค อันนี้คืออะไร apply temper แมวช่างมันทิ้งไปอันหนึ่งโอเค อันนี้คือแรม16กิกโอเค ต้องเสร็จพรุ่งนี้ ซึ่งเราไม่ทันนะครับผมไม่ทันจริงๆขอโทษขออภัยด้วย อันนี้ทำความสะอาดส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวมาส่งโอเค อันนี้คือแรมเปลี่ยนแรมพรุ่งนี้อะไรมันใช้ของอะไรเชนแล้วกันผมอาจจะว่าเชนนะ16กิกให้มา250โอเคได้ มาตัวดีๆมาเลยต้องมีซิว่า16กิกอ่ะ มันมีแต่เนี้ย มีแต่เนี้ยโอเคโอเคเอาเพิ่มไปไหม พันเอาเพิ่มไปไหมมันไม่มี16กิกเหรอ มันมีแค่นี้อ่ะเราเอาไป2อันแล้วกันโอเคสั่งซื้อเรียบร้อยวันไหนมาส่งนะดูหน่อยสิวันพรุ่งนี้ใช่ไหมวันพรุ่งนี้มาส่งโอเคโอเคไปทำงาน N1 กันเลยอ่ะของมาไหนโอเคเดี๋ยว มันมีกี่เครื่องวะเนี่ย ผมขอทำเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน แม่งส่งไม่ทันละอันเนี้ยหนึ่งไม่เป็นไรขอหน่อยขอหน่อยขอ หน่อยโอ้กูสาซื้อมาแล้วกูสาซื้อไว้มึงแล้ว กูสาซื้อมาให้มึงแล้วนะมึงอย่าเป็นเด็กไม่ดีดิโอเคเปิดเครื่องก่อนเลยโอเคใช้ได้ยกไปตั้งแล้วก็ มันเลยวันแล้วต้องทำไงอ่ะมันเลยวันแล้วต้องกดออกเดียวเลยเหรอก็ได้ว่าโอ้ my god โอ้เอาไปเลย0 บาท <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวทำเลยเปลี่ยนแรมวันนี้ทำเลยโอเคอันนี้เดี๋ยวค่อยมารับภารกิจอันนี้ ซ่อมอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเราจะไม่ทำนะแมวมันยาก อันนี้คืออัปเกรด CPU โอเครับมาก่อน อันนี้ล่ะอัปเกรด CPU โอเครับมาโอเคเป็นอัปเกรด CPU ไว้มา เปลี่ยนแรมอันนี้ความสะอาดอันนี้แรมโอเคเอาแรมมาก่อนมา ไหนดูหน่อยซิมึง ได้เลยแรมกระโปกใช่ไหมคิดว่าแรมมันน่าจะพังมันให้ เงินมาเยอะขนาดนั้นถอดมาเลยแล้วก็เอาแรมมันใหม่ใส่ให้มันเป็นอันนี้ใส่ไปเลย โอเค ใส่ได้ ใส่ไปเลยของใหม่ของใหม่ใส่ไปเลย นี่ มึงให้เงินมาเยอะให้เงินมาเยอะก็ ให้มึงเยอะก็จัดไป โอเค เริ่มไวกันแล้วเริ่มไวกันแล้ว โอเคใส่เสร็จไปส่งปุ๊บอันนี้ทำสะอาดโอเคไม่ยากไม่ยากไม่ยากโคตรสกปรกเลยมึงแม่งโคตรสกปรกโอเคทำความสะอาดแล้วก็รัน OS ให้ได้ก็เปิดเครื่องให้ได้โอเคไม่ยากไม่ยากไอเวเลยสิโคตรช้านี่ผมคิดว่ามันเป็นขั้นตอนที่ช้าที่สุดแล้วนะในการที่แบบ อะไรอย่างเงี้ย โคตรช้าเลย โอเคใส่นี่ไปโอเค มา ตีก็ได้ยกเก็บ โอเคยกเก็บ ปง อันนี้คือ อัปเกรดเป็น 1.5 กิกโอเคต้องเป็นพรุ่งนี้แหละเพราะของมันมาพรุ่งนี้โอเค โอเค มา อันนี้อัปเกรดโอเค อันนี้ run 3D Mark ไม่เอา มันไม่มีเงินอ่ะ ไม่สน โอเค ไม่ ไม่ แล้วไอ้เครื่องหนึ่งที่ทำความสะอาดอยู่ไหนวะผมอ๋อนี่ไง อ๋อแรมโอเค มันให้มาแค่3ดาวไงโอเคไม่เป็นไรไม่ได้แย่ ไปโอเคตอนนี้ก็คือ CPU 2 อันเลยใช่ไหมโอเคมันต้องอัปเกรดไปอะไรเนี่ยมันให้มา400 CPU ใช่ไหม400 400เอาแบบแม็กสูงสุดไปเลยก็ได้มั้งยังไม่มีอะดิมันอัปเกรดCPU มันบอกว่าเครื่องคอมมันช้ามาก แล้วก็สกปรกด้วย โอเคได้เพื่อน แต่นายต้องแบบ อัปเกรดแค่ CPU ใช่ไหม โอ้ได้4นี่ไงเอาไปเลยอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออัปเกรด CPU เหมือนกันPC ของฉันมันช้าเหมือนเต่าเลยฉันต้องการอัปเกรด CPU คือตอนอะไรเนี่ย คือ PC ของฉันอยู่บนพื้น แล้วมันก็น่าจะสกปรกเต็มไปหมดเลยแล้วก็ฉันรักพลาสติกสีดำได้เพื่อนได้เดี๋ยวฉันจะจัดการให้นายแล้วกันนะโอเคต้องการอัปเกรด CPU อันนี้เป็น มึงยังต้องอัปเกรดอีกเหรออัปเกรดเป็น K ใช่ไหมอัปเกรดเป็น K ใช่ไหมเราสั่ง K ไปโอเคอันนี้ก็ต้องอัปเกรดเป็นอันนี้โอเคได้เอามาซื้อมาเลยแล้วก็มันต้องการเป็น plastic bag plastic bag อันนี้คือพลาสติกไม่ใช่ plastic bag cable plastic bag cable cable plastic bag cable plastic bag plastic bag ไอ้พวกนี้ใช่ไหมเนี่ยฮะมันเขียนว่าพลาสติกพลาสติก โอเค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 อ๋อ plastic bag อันนี้ไงเรามีอยู่โอเคไม่เป็นไรโอเคลวกๆได้ไปส่งโอ้ my god ของมาเยี่ยมในสุดก็มา CPU ด้วยโอเคโอเค เอาวันนี้ก่อนแล้วกันดองมาหลายวันละ โอเคอัปเกรดไม่อยากแค่อัปเกรดไอ้ฮานี่โอเคหมุนมาด้านหลังถอดโอเคผมจะเก็บเงินให้ครบ 2,000 แล้วก็อัปเกรดที่ขายน็อตแล้วกันจะได้ไวกว่านี้นี่ช้าเหลือเกิน ชิบหายแล้ว มันใส่ได้เพิ่มแค่อันเดียวโอ้ชิบหายแล้วยกเก็บเลยมึงยกเก็บก่อนนะลูกนะ <laughs> ยกเก็บก่อนนะลูกนะสงสัยซื้อผิดให้มัน กูก็อุตส่าห์ซื้อเนาะแบบกลัวมึงจะให้เงินไว้เยอะเกินไปโอเคโอเค แม่งก็ต้องซื้อใหม่เลย <laughs> โอ้ของกว่าจะมาคือมาวันนี้พ่อมึง โอเคไม่เป็นไรรอก่อนนะลูกมันก็มาเนาะ โอเคนี้ อัปเกรด CPU โอเคโอเคได้ซี่รอแล้วแป๊บนึงนะ โอเคถอดพัดลมออกมา CPU ออกมานั่นแหละหนูออกมาแล้วก็ไม่ใช่มันต้องใส่ i7 โอเคล็อกเก็ต i7 ปิดไปซิลิโคนต้องมีหยอดแม่หนึ่งแล้วก็ CPU fan โอเคทางด้านนี้แล้วก็สายใส่ไป เย้ แล้วก็ฉีดควัน โอเคเสร็จแล้วเปิดเครื่องใส่นี้กลับให้มันด้วยโอเคอันนี้ได้อันนี้ได้โอเคอันนี้เป็น plastic bag ใช่ไหม cable plastic bag โอเคเสร็จอันนี้มาโอ้สกปรกคู่เลยมึงตั้งไว้บนพื้นเองฝุ่นเลยเยอะชิปโอเคไม่เป็นไรถอดออกมาถอดนี้ออกมาหานี่ไงโอเคเราต้องเปลี่ยนสายเป็น plastic bag โอเคเราเข้าใจละถอดออกมา ค่า MD เลยเอาไปเลยของแรงไปนี่เอาไปเลยแล้วก็ อย่าพึ่ง จอดนี้ด้วยแล้วก็เอายัง ใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวก่อน กูยังไม่ได้ ไม่ นี่แหละ นี่เลย แล้วก็พวก สาย มันต้องการเป็น plastic bag ทั้งหมดใช่ไหม plastic bag cable นี่ไง plastic bag ได้จัดให้เลย plastic bag อย่างนั้นเหรอ เอาไป ครบแล้วนะโอเคครบแล้วเปิดเครื่อง เป่าฝุ่น โอเคสะอาดแล้ว เก็บได้ ขายน็อตโอเคมา ส่งไป ปิดจ็อบการวันนี้ ไม่ รับมา ไม่ใช่ พวกนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่ นี่แหละ plastic bag นี่ ตอนนี้ PC ของฉันพร้อมใช้งานโอเค เยี่ยม จะเวล4แล้ว อีกนิดเดียวโอเคอันนี้แรมเพิ่มเป็น16กิกใช่ไหมให้เงินมา250มันได้บอกมาเนี่ยว่ามันต้องการแรมแบบไหนแต่ว่ามันต้องการ16กิกโอเคแค่นี้พอได้รับมาก่อนเลย อันนี้มันต้องการ Pay a School of Hope and White Wing โรงเรียนแห่งความหวังกับปีกสีขาว <laughs> ให้มา100อัปเกรดเลยวะดูก่อนที่100เดียวการ์ดจอโอเคเดี๋ยวเราต้องรับมาดีว่า12วันนะได้อยู่แล้วรับมา ไม่เป็นไร อันนี้ให้ Play Flight Simulator ได้โอเครับมาโอเคนี่อัปเกรดการ์ดจอโอเคงบเยอะขนาดนี้งบเยอะขนาดนี้เดี๋ยวตัวแรงให้เลยน้องพี่เจ้าตัวแรงให้โอเคพวกนี้ไม่ได้นั้นก็ไม่ทิ้งไปไม่ได้อันนี้ทิ้งไม่ได้นี่ไม่ได้ปฏิเสธแม่งรับไอ้พวกนี้กูไม่รับ ออกไปโอเคมาเรามาไล่อันนี้ดีกว่า16กิก16กิกแรม16กิกนะจ๊ะ โอเค16ไม่16กิกมีแค่2อันไปอันหนึ่งเป็นสีขาวเลยเฟี้ยวแล้วก็อีกอันนึงมันจะเล่นในเกมเวนี่มันให้งบมาแค่100เดียวเราต้องมาเช็คก่อนแต่คิดว่า แรมน่าจะขาดแน่นอนโอเคแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องดูนี่ก่อนชื่อเกมมันชื่ออะไรอ่ะสักครู่ มันจะมีให้กูบอกว่าเนี่ยนี่ไงเจอแล้วมันต้องการแรม2กิกมันต้องการแรม2กิก แรม2กิกแค่นี้พอใช่ไหมแรม2กิกโอเคกูให้4เลย แรม2กิกมันในนั้น8มันให้มาตั้ง1,000กูให้8เลยอะกูใจดีกูให้8เลย อ๋อมันโอเคมันใช้ของ G Skill โอเคมันใช้ของ G Skin อะไรก็ไม่รู้โอเคแล้ว นี่ไง G Skin โอเคเอาเลย8อันนี้ล่ะ ให้ต้อง play Flight Simulator Flight Simulator การ์ดจอผ่าน โอเค Flight Simulator นะ นี่ไหม ขั้นแนะนำโอ้แรม16กิกโอเคแรม16กิกการ์ดจอตั้ง8เลยเหรอฮะการ์ดจอ8เลยเหรอโอเคโอเคอันนี้ แรมต้องเป็น16นะอันนี้แรมแค่4ให้งบมาเท่านี้โอเคเอาแรมแรงไปเลย16กิกไปเลย เอา16กิกไปเลย เอาไม่ได้วะ ชิบหายแล้ว ต้องเป็น8 2อันอะ <laughs> ให้งบมาเท่าไหร่120พอดีเลยเอาไป2โอเคมีอะไรอีกไหมอันนี้คืออัปเกรดการ์ดจอโอเคการ์ดจอนายกาเกิน ให้มา6ให้ตั้ง600อ่ะ แหม กลัวอะไรวะฮะ ใส่ยัดไปเลยเต็มที่ อันไหนแพงสุดวะการ์ดจอ ต้องแบบแพงสุดใช่ไหมแพงสุดไปเลย375โอเคต้อง375บาทยืนยันการซื้อไปเลยอัปเกรดการ์ดจอเนี่ยโอเคไปพักงานไปนอนโอเคเอ้า ของไม่มาส่งอ่ะโอ้ holy shit พรุ่งนี้มาส่งโอ้ my god พรุ่งนี้มาส่ง พรุ่งนี้มาส่งวันนี้เราทำอะไรได้บ้างไหนดูหน่อยสิโอ้เปลี่ยนแรมเป็น16กิก6กิก <laughs> กูมีอยู่โอเคต้องการโอเคกูมีอยู่ถอดออกมานี่ไงเห็นไหมมีอยู่ <laughs> ไม่ได้ซื้อเผื่อไว้หรอกแม่งมันไม่รู้เอาแรมแบบลูกค้าเคยเอามาซ่อมให้ได้อยู่เลยนี่มันไม่รู้หรอกจริงมันไม่รู้โอเคเป่าลม แล้วก็เสร็จเอาละเสร็จแล้ว very good รันเลยอะไรไม่รู้หรอกว่าเราให้แรมนายอะไรไปอะได้แล้วได้ด้วย <laughs> โอเคอันนี้อัปเกรดการ์ดจอโอเคก็ยังไม่มา อันนี้คือต้อง เล่นอันนี้ได้โอเคอันนี้อัปเกรดตัวนี้ยังไม่มาเลย ไม่ ยังไม่มาเลย ของ เลยตั้งหลายวันยังไม่มาเลย โอเค ไม่ได้ออกไม่ได้เงินฟรีไม่ได้ โอเคแรม16กิกผ่าน โอเค อันนี้ก็ ซ่อมสเปคแต่ยังไม่มาของยังไม่มาทีใช้ไม่ได้ของยังไม่มาของยังไม่มาเหมือนกัน อันนี้อัปเกรด CPU โอเค อันนี้ไม่รับปฏิเสธไป อันนี้อัปเกรด CPU โอเคอัปเกรดการ์ดจอโอเค level up แล้วเว้ย เย้โอเค พวกนี้ไม่ได้หมดเลย โอเค เอาเป็นว่า part นี้พอแค่นี้นะครับผม เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ผมกำลังสอบนะครับ โอเค ก็ถ้าเข้าใจแล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ bye สวัสดีครับ ฝันดีทุกคน bye
只要拜拜拜拜，我就要拜拜拜拜。